รถยนต์ไฟฟ้าพากันเซอร์ไพรส์ในงาน MOTOR EXPO อย่างอุตลุด ไม่ว่าจะเป็นราคาของการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ หรือการอัดแคมเปญส่วนลดสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่เปิดตัวกันแล้ว ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับช่วงนี้นะครับในประเทศไทยก็มาถึงงาน มหกรรมยานยนต์ครั้งยิ่งใหญ่ อย่าง MOTOR EXPO 2024 กันแล้วนะครับ ซึ่งรถยนต์แต่ละค่ายแต่ละแบรนด์ก็มีการแถลงข่าว ภาพรวมต่างๆ ในงาน MOTOR EXPO 2024 กับสื่อมวลชนแล้ว และหลายๆ ค่ายนะครับก็สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับสื่อมวลชนเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ หรือแม้กระทั่งอีกหลาย ๆ แบรนด์นะครับที่ยังไม่ได้อัดแคมเปญสำหรับงาน MOTOR EXPO ก่อนงานจะเริ่ม ได้สร้างแคมเปญส่วนลดแบบจัดหนักจัดเต็มในงาน MOTOR EXPO นี้ด้วย และแต่ละค่ายแต่ละแบรนด์นะครับจะมีอะไรมาสร้างเซอร์ไพรส์เพื่อแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับขอเริ่มที่รถยนต์ไฟฟ้าจากค่าย BYD ก่อนเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ทาง BYD ก็ยังไม่ได้มีการเปิดแคมเปญสำหรับงาน MOTOR EXPO 2024 นี้ ซึ่งงานนี้นะครับ นอกจากทาง BYD จะมีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่แล้ว รถยนต์ไฟฟ้าซีดานอย่าง BYD Seal ทาง BYD ก็ได้อัดแคมเปญสำหรับงาน MOTOR EXPO 2024 ด้วยส่วนลดมูลค่าสูงสุดถึง 400,000 บาทเลยทีเดียว ซึ่งรุ่นเริ่มต้นนะครับ นั่นก็คือ BYD Seal Dynamic มีส่วนลดถึง 326,000 บาท ทำให้ราคาจากเดิมนะครับอยู่ที่ 1,325,000 บาท มีการปรับเหลือ 999,900 บาท BYD Seal Premium ขับเคลื่อนล้อหลัง ได้รับส่วนลดถึง 350,000 บาท ทำให้ราคาจาก 1,449,000 บาท ปรับลดเหลือ 199,000 บาท และ BYD Seal รุ่น Performance ขับเคลื่อน 4 ล้อ มีการปรับลดราคาถึง 399,100 บาทนะครับ ทำให้ราคาเหลือเพียง 1,199,900 บาท ซึ่งแคมเปญของ BYD Seal ในงาน MOTOR EXPO นะครับยังจะมาพร้อมกับแพ็กเกจและบริการหลังการขายจาก River Care ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนาน 1 ปี Home Charger ยี่ห้อ ABB พร้อมบริการติดตั้ง บริการบำรุงรักษาค่าแรงค่าอะไหล่ 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่นาน 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร รับประกันตัวรถนาน 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 8 ปี สายต่อพ่วงอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่า V2L สายชาร์จเคลื่อนที่ อุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรมเข้ารูป กรอบป้ายทะเบียน ฟิล์มหน้าจอ และค่าจดทะเบียนรถ ซึ่งก็ยังถือว่าส่วนลดของ BYD นะครับ ยังน้อยกว่าแบรนด์ยุโรปหลายๆแบรนด์ที่มีส่วนลดถึง 1,500,000 บาทสำหรับแคมเปญของงาน MOTOR EXPO นี้ ส่วนการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่นะครับของ BYD นั่นก็คือ SUV ไฟฟ้าอย่าง BYD Sealion 7 ซึ่ง BYD Sealion 7 รุ่นนี้นะครับก็อาจจะมีความแตกต่างจากสเปคจีน ซึ่งสเปคที่จำหน่ายในประเทศไทยนะครับใช้แพลตฟอร์ม BYD e-Platform 3.0 ซึ่งสเปคจีนนะครับจะเป็น BYD e-Platform 3.0 Evo และจำหน่ายในประเทศไทย 2 รุ่นย่อยนะครับโดยรุ่นเริ่มต้นจะเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังกับมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัวที่พละกำลัง 313 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 380 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 82.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับใน 6.7 วินาที ความเร็วสูงสุด 225 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งได้ไกลสุด 567 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC ส่วนรุ่น Performance ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ จะให้มอเตอร์คู่พละกำลังสูงสุด 530 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 690 นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 4.5 วินาที ความเร็วสูงสุด 225 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่กับเบรกแบตเตอรี่ความจุ 82.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ รองรับการวิ่งไกลถึง 542 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC ซึ่งจะรองรับการชาร์จ AC นะครับ สูงสุด 11 กิโลวัตต์ และการชาร์จเร็วนะครับ รองรับถึง 150 กิโลวัตต์ ชาร์จจาก 10-80% ได้ในเวลา 30 นาที และรองรับระบบ V2L ซึ่ง BYD Sealion 7 Performance นะครับ จะติดตั้งล้ออลลอยขนาด 20 นิ้ว พร้อมคาลิปเปอร์เบรก โดย BYD Sealion 7 ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ จะให้ล้ออลลอยมาที่ขนาด 19 นิ้ว และส่วนอื่นๆนะครับก็จะให้มาพอๆกัน ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างที่เป็นแบบ Frequency Selective Damping ซึ่งระบบกันกระเทือนด้านหน้านะครับก็จะเป็นแบบ Double Wishbone และด้านหลังเป็นแบบ Multi Link Disc Brake หน้าหลังพร้อมครีบระบายความร้อน รวมถึงภายในนะครับฝั่งคนขับก็จะให้จอควบคุมมาที่ขนาด 10.25 นิ้ว พวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง และเบาะนั่งตอนหน้าฝั่งคนนั่งนะครับปรับไฟฟ้า 4 ทิศทาง เบาะหลังรองรับการพับแบบ 60-40 ระบบความบันเทิงนะครับก็จะมากับจอทัชสกรีนขนาด 15.6 นิ้ว ชุดเครื่องเสียงจาก Dyna Audio 12 ตำแหน่ง รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมไฟ Ambient ในห้องโดยสาร พร้อมระบบความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือขับขี่อัจฉริยะอีก 35 ระบบ ซึ่งราคาของ BYD Sealion 7 นะครับ รุ่นเริ่มต้น หรือว่ารุ่นพรีเมียมขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ จะอยู่ที่ 1,149,900 บาท และ BYD Sealion 7 รุ่น Performance ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,249,900 บาท โดยราคานี้ของ BYD Sealion 7 นะครับ ก็เป็นเพียงราคาช่วง Early Bird หรือว่าช่วงโปรโมชั่นพิเศษเท่านั้น ซึ่งหากหมดช่วงโปรโมชั่นนี้นะครับ จะมีการขยับราคาขึ้นโดยรุ่นพรีเมียม จากราคา 1,149,900 บาท จะกลายเป็น 249,900 บาท และรุ่น All Wheel Drive Performance นะครับ ถ้าหลังหมดช่วง Early Bird ที่ราคา 1,249,900 บาทนะครับ จะกลายเป็นราคา 1,399,900 บาท ปรับขึ้นราคาถึง 150,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ คล้ายกับลักษณะแคมเปญของ BYD Sealion 6 รถยนต์ไฟฟ้า Plug-in Hybrid จากทาง BYD ก็ต้องถือว่าทาง r e v e BYD นะครับทำราคามาได้ดีมาก ใกล้เคียงกับ BYD Atto 3 ที่เปิดตัวในช่วงแรกเลยนะครับ ส่วน BYD Atto 3 โมเดลปี 2024 นะครับ ก็เซอร์ไพรส์ด้วยการจัดแคมเปญลดราคาเช่นเดียวกัน โดยรุ่นเริ่มต้นนะครับ หรือว่ารุ่น 410 Dynamic จากราคา 899,900 บาท มีการจัดแคมเปญ Motor Expo 2024 ราคาเหลือ 759,900 บาท และ BYD Atto 3 480 X10 จากราคา 149,900 บาท มีการปรับราคาเหลือเพียง 899,900 บาทเท่านั้น ซึ่งทาง BYD นะครับ ยังมาพร้อมกับการรับประกันและบริการหลังการขาย r e v Care ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบสูงสุดนาน 1 ปี รับประกันตัวรถ 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 8 ปี ฟรีอุปกรณ์ต่อพ่วงไฟฟ้าหรือว่าสาย V2L นะครับ แล้วก็ฟรีสายชาร์จเคลื่อนที่ อุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรมเข้ารูปกรอบป้ายทะเบียน ฟิล์มหน้าจอ และค่าจดทะเบียนรถ ซึ่ง BYD นะครับ จะไม่ได้แถม AC Charger มาให้ นอกจากนี้นะครับ แคมเปญพิเศษสำหรับ BYD M6 ก็ยังมีการลดราคาเช่นเดียวกัน โดย BYD M6 รุ่น Dynamic นะครับ จากราคา 829,900 บาท เหลือเพียง 799,900 บาท และ BYD M6 รุ่น X10 จากราคา 929,900 บาท มีการปรับราคาเหลือเพียง 899,900 บาทเท่านั้น ไปต่อกับอีกแบรนด์นะครับ นั่นก็คือ XPeng ซึ่งตอนนี้ทาง XPeng ก็ได้เปิดตัว MPV ไฟฟ้าสุดหรูอย่าง XPeng X9 ในราคา 2,790,000 บาทนะครับ ซึ่งส่วนตัวนะครับก็มองว่าการเปิดตัวของ XPeng X9 ที่ราคานี้ เป็นการจงใจแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดรถยนต์ไฟฟ้าจีนแบรนด์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น MG Maxus 9 นะครับที่รุ่นท็อปหรือว่ารุ่น V Super Luxury นะครับราคาอยู่ที่ 2,699,000 บาท Denza D9 รุ่นท็อปนะครับหรือว่ารุ่น Performance ขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาอยู่ที่ 2,699,900 บาท Zeekr 009 นะครับ ราคาอยู่ที่ 3,099,000 บาท ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีข่าวว่าทาง Zeekr นะครับยังยืนยันว่าจะไม่ลดราคา สู้กับ MPV ไฟฟ้าแบรนด์อื่น ๆ อย่างแน่นอน และไฮไลท์เด่น ๆ ของ XPeng X9 MPV ไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ นั่นก็คือแพลตฟอร์มจะเป็นแพลตฟอร์ม สถาปัตยกรรมแรงดันไฟฟ้า 800 โวลต์ และมีระบบ Summon หรือว่าระบบสั่งการรถยนต์ผ่านมือถือหรือสมาร์ทโฟน เบาะแถว 3 ของ XPeng X9 นะครับ ก็จะสามารถพับราบด้วยระบบไฟฟ้าแบบ One Touch เครื่องเสียง Solflare ที่ทาง XPeng พัฒนาขึ้นมานะครับ ให้มาใน XPeng X9 ถึง 23 ตำแหน่ง พร้อมกำลังขับถึง 2,180 วัตต์ และเบาะที่ XPeng ให้มานะครับ ก็จะเป็นเบาะแบบ Gravity Seat ช่วงล่างถุงลมอัจฉริยะที่สามารถปรับได้ตามสภาพถนน และระบบเลี้ยว 4 ล้อทำให้รัศมีเลี้ยวอยู่ที่ 5.4 เมตรเท่านั้นนะครับ รวมถึงให้ตู้เย็นขนาดใหญ่มาด้วย ซึ่งระบบอัจฉริยะต่างๆของ XPeng นะครับก็มีมากมาย ส่วนค่าย Volvo นะครับ ตอนนี้ก็มีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่เป็น Full Size SUV อย่าง Volvo EX90 แล้วนะครับ โดยราคาของ Volvo EX90 นะครับ รุ่น Twin Motor Plus จะราคาอยู่ที่ 4,290,000 บาท Volvo EX90 รุ่น Twin Motor Plus Performance Ultra 6 ราคาจะอยู่ที่ 4,890,000 บาท และ Volvo EX90 Twin Motor Performance Ultra 7 ราคาจะอยู่ที่ 4,890,000 บาท ซึ่งทาง Volvo นะครับก็จะมาพร้อมกับการรับประกันคุณภาพตัวรถไม่ว่าจะเป็น warranty 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่นาน 8 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร Volvo Assistant หรือบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงนาน 1 ปี บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 1 ปี ซึ่งมาตรฐานความปลอดภัยของ Volvo EX90 นะครับ จะมีการยกระดับให้สูงกว่ารถยนต์ Volvo ทุกรุ่น เข้าใจผู้ใช้ในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง และเดินทางได้อย่างปลอดภัยในทุกสภาพจราจร ซึ่ง Volvo EX90 รุ่นนี้นะครับ มีการติดตั้งอุปกรณ์และเทคโนโลยีตรวจจับเวอร์ชันล่าสุดของทาง Volvo ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องเรดาร์หรือ LiDAR ซึ่งทำงานร่วมกับแพลตฟอร์ม NVIDIA Drive และ Snapdragon Cockpit ผสานกับซอฟต์แวร์จาก Volvo Car และ AI ทางฝั่งของ GAC AION นะครับ ตอนนี้ก็มีการเปิดตัวพร้อมราคา GAC AION V แล้ว โดยมาเพียงหนึ่งรุ่นนะครับ พร้อมแคมเปญพิเศษด้วยราคาเพียง 999,900 บาทเท่านั้น ซึ่งทาง GAC AION นะครับ จะมอบการรับประกันคุณภาพตัวรถนาน 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่นาน 8 ปีหรือ 200,000 กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 8 ปี ฟรี home charger พร้อมค่าติดตั้ง ฟรีค่าจดทะเบียน และฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปี ซึ่งขุมพลังและสมรรถนะของ GAC AION V นะครับ จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัวพละกำลังสูงสุด 624 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 240 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 75.3 กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อนล้อหน้า สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 7.9 วินาที ความเร็วสูงสุด 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รองรับการวิ่งไกลที่ 602 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC รองรับการชาร์จ AC นะครับสูงสุดที่ 7 กิโลวัตต์ และรองรับ DC Fast Charge สูงถึง 180 กิโลวัตต์เลยทีเดียว รองรับ V2L ที่ 3.3 กิโลวัตต์ และมีการติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น หรือแม้กระทั่งโต๊ะพับสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง แร็คหลังคาและอื่นๆ ส่วนระบบความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะนะครับ ก็ให้มาถึง 15 ระบบ ส่วนทางค่าย changan นะครับ ก็มีการเปิดตัว Pick Up SUV ไฟฟ้าอย่าง deepal E07 แล้วนะครับ ซึ่งมาประเทศไทยด้วย 2 รุ่นย่อยด้วยกันนั่นก็คือ deepal E07 Plus ในราคา 1,699,000 บาท และ deepal E07 Performance ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ในราคา 2,099,000 บาท ซึ่งทาง deepal นะครับ ยังมีการรับประกันตัวเครื่องนาน 5 ปี หรือ 120,000 กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่นาน 8 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนาน 8 ปี และแพ็กเกจบำรุงรักษานาน 6 ปี 6 ครั้ง ซึ่งขุมพลังและสมรรถนะของ deepal E07 นะครับสำหรับรุ่น Single Motor Long Range ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลัง 342 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 365 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 89.98 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 นะครับ ได้ใน 6.7 วินาที ความเร็วสูงสุด 201 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งไกล 640 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC ส่วนรุ่นมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ขับเคลื่อน 4 ล้อ จะมากับพละกำลัง 598 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 645 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 89.98 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 3.96 วินาที ความเร็วสูงสุด 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รองรับการวิ่งไกลที่ 590 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC รองรับการชาร์จไฟกระแสสลับนะครับ สูงสุดที่ 6.6 กิโลวัตต์ และ DC Fast Charge นะครับ รองรับที่ 240 กิโลวัตต์ รองรับ V2L ที่ 6 กิโลวัตต์ ช่วงล่างด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น Double Wishbone ด้านหลังเป็นแบบ Multi Link H Arm ซึ่งรุ่นท็อปนะครับ จะให้ช่วงล่างแบบถุงลมมา ส่วนระบบความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะนะครับ ก็ให้มาถึง 31 ระบบ ส่วนรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์อื่นๆ ก็จะมีการแถลงต่อสื่อมวลชนในช่วงค่ำซึ่งทางเราไม่ใช่สื่อนะครับ ก็ขออัปเดตเป็นพรุ่งนี้เลยละกัน ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Change, change the world.
เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed ว่ากับเรา NEOTECH_THAILAND.